สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูสปอยซีรีส์ The Last of Us อี พี เก้า โดยเริ่มเรื่องมาย้อนกลับไปในช่วงที่มีโรคระบาดของเชื้อรามรณะ เราก็จะได้เห็นผู้หญิงท้องแก่เดินผ่านป่ามาอย่างทุลักทุเล เธอได้หลบซ่อนเข้ามาในบ้านร้าง ซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังปวดท้องใกล้คลอด ในขณะเดียวกันก็มีผู้ติดเชื้อพยายามจะเข้ามา เธอจึงได้นำสิ่งของมากันไว้ อย่างไรก็ตามเก้าอี้ตัวเดียวก็ไม่สามารถกันไว้ได้ ผู้ติดเชื้อได้พยายามวิ่งพุ่งเข้ามากัดเธอ ซึ่งเธอได้ใช้มีดที่พกติดตัวไว้ออกมาสู้ ใช้มือบัง แทงเข้าที่หัวของผู้ติดเชื้อไปหลายครั้งจนแน่นิ่งไป ทันใดนั้นเองเธอก็คลอดลูกออกมาพอดี เสียงร้องดังลั่นทักทายลูกน้อย พร้อมตั้งชื่อให้ว่าแอลลี่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเพื่อนของเธอก็ตามมาช่วย อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถช่วยได้ เพราะเธอโดนกัดไปแล้ว เธอจึงอ้อนวอนเพื่อนให้นำลูกสาวของเธอกลับไปด้วย พร้อมโกหกเพื่อนว่าเธอคลอดหลังโดนกัด ภาพตัดมาปัจจุบันในตอนนี้แอลลี่และโจได้พากันเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป ซึ่งระหว่างทางแอลลี่ก็มีท่าทางไม่ร่าเริงแบบเดิม โจก็พยายามชวนคุยเพื่อให้แอลลี่รู้สึกดี พร้อมสำรวจพื้นที่จากที่สูง กระทั่งเธอแอลลี่ได้เจอกับจีราฟซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อน โจจึงพาแอลลี่ป้อนอาหาร แน่นอนว่าทำให้แอลลี่รู้สึกดีขึ้น เพราะเป็นช่วงเวลาเล็กๆที่เธอสามารถลืมเรื่องราวที่เคยเจอมาได้ และเมื่อสำรวจเสร็จแอลลี่และโจก็เดินอ้อมไปหลังตึก กระทั่งพบกับกลุ่มไฟไฟดักรอโยนระเบิดเสียงเข้าควบคุมตัวทันที และภาพก็ตัดมาห้องพักที่มีโจพักอยู่ เขาได้พบกับหมอที่ว่างจ้างให้โจนำแอลลี่มาส่ง ซึ่งทันทีที่โจรู้สึกตัวก็ถามหาแอลลี่ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งหมอก็บอกให้โจใจเย็นๆก่อน ตอนนี้แอลลี่กำลังผ่าตัดเพราะเชื้อโตในสมองของเธอ เราจึงต้องนำเชื้อออกเพื่อถอดรหัส เมื่อสำเร็จเราจะได้ยาต้านไวรัส โจได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธทันที บอกห้ามทำอะไรแอลลี่เด็ดขาด เธอต้องรับรู้แบบนี้มันไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหมอได้บอกว่ามันจำเป็น ถึงจะถามแอลลี่ นายก็รู้เธอยอมอยู่ดี ซึ่งพูดจบหมอก็บอกให้ทหารนำตัวโจไปส่งด้านนอก พร้อมบอกด้วยว่าถ้าขัดขืนฆ่าทิ้งทันที จากนั้นผู้คุมสองคนก็พาโจเดินไปส่งข้างนอก ซึ่งทันทีที่เดินผ่านทางหนีไฟ โจก็อาศัยจังหวะผู้คุมเผลอแย่งปืนจัดการยิงหัวเข้าหนีได้มาอย่างรวดเร็ว พร้อมพยายามเดินหาแอลลี่ ที่ขณะนี้กำลังผ่าตัดอยู่ห้องใกล้ๆโจในตอนนี้โมโหสุดขีดเดินผ่านแต่ละห้องคือยิงกระจายฝ่าด่านทหารจนมาถึงห้องผ่าตัด และเมื่อมาถึงก็ใช้ปืนจี้บอกหมอให้เอาสายน้ำเกลือออก เอาเข็มขัดออกให้หมด ซึ่งหมอหันมาก็ไม่ยอมทำตาม โจจึงยิงแสกหน้าไปหนึ่งครั้ง และเมื่อพยาบาลเห็นแบบนั้นจึงทำตาม จากนั้นโจก็อุ้มแอลลี่ออกไปด้านล่าง กระทั่งมาเจอหมอที่ดักรอใช้ปืนจี้บอกโจให้ยอมมอบแอลลี่ให้ และเชื่อว่าแอลลี่เธอก็ต้องการแบบนั้น และภาพก็ตัดมาขณะที่โจขับรถออกมาแอลลี่ก็ฟื้นขึ้นมาพอดีพร้อมถามกับโจว่าเกิดอะไรขึ้น โจตอบว่ายังมีเด็กแบบเธออีกหลายคนที่สามารถป้องกันเชื้อได้ พวกนั้นทำการทดลองแต่ไม่ได้ผล พวกเขาไม่คิดจะทำมันแล้วแหละ จากนั้นก็มีโจรเข้ามา ภาพย้อนกลับมาที่ชั้นใต้ดินขณะที่โจกำลังอุ้มแอลลี่ขึ้นรถ โจได้เดินกลับไปหามารินที่นอนเจ็บอยู่ ซึ่งมารินได้ขอชีวิตไว้ให้ปล่อยเธอไป แต่อย่างไรก็ตามโจได้บอกว่าเดี๋ยวเธอก็ตามมาหาแอลลี่อีก จากนั้นก็ยิงเข้าที่หัวมารินทันที มาปัจจุบันในตอนนี้โจได้จอดรถเดินผ่านป่า มาจนถึงขอบผา ซึ่งตรงนี้สามารถมองเห็นเมืองที่น้องชายของโจอยู่ จากนั้นหนังก็ตัดจบ